เดี๋ยวหาเก้าอี้นั่ง ทำคลิปไปเนี่ยเสียดายค่ะ กล้องมันไม่ชัด กล้องมันไม่ค่อยชัด แล้วก็จังหวะมันไม่ค่อยสวยนะ เร่งเวลาเพื่อสะสมนาทีเนาะ ก็อยู่เป็นกำลังใจกันในทุกๆวันนะคะ นมัสการค่ะ ค่ะ เปิดไมค์อยู่นะคะน้อง เปิดไมค์อยู่ ลองออกจากช่องแล้วก็ไปเข้าใหม่ค่ะ เก็บให้มันครบเวลานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณคุณยุพา ขอบคุณหนุ่มวมเพราะว่าคลิปเรียวกับ stream เนี่ยมันคนละทางกันเลยคุณยิสา เสียงหายค่ะ ไม่ได้ยิน ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณรจนา กับ ยายปลา Channel นะคะ ทักทายกันนะคะ พอได้ข่าวว่า 10 พฤศจิกายนนี้มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าว น่า ก็พยายามแวะไปทุกบ้านนะคะ ไปชื่นชมผลงานนะคะ ชื่นชมผลงาน นะคะ อาจจะไปอยู่ได้สัก5 นาที 10 นาที เพราะว่า แบตเขา ลดเร็วมากค่ะ แล้วก็ทยอยลงคลิปเรียว วันละหลายๆคลิปได้ก็ยิ่งดีนะคะ แล้วหา วันนี้กล้องหรือว่า กล้องเรียวแล้วก็ สะสมนาที on demand 60,000 นาที ขยับวันละนิดละนิด ขอให้อย่าลดโน้นไว้ให้ได้สัก100อย่างน้อยก็ได้คอมเมนต์ ตอนเพื่อนขึ้นไลฟ์เนาะ ตื่นมาก็ นอนไม่หลับ นะกะว่าจะนอนต่อสักนิดก็นอนไม่หลับ ทำให้ครบ5ช่องทำให้ครบ3ช่องก่อนก็ยังดี3ช่องสตอรี่ภาพนิ่งสวยดี เป็นบ้านสวน พออายุเยอะๆเนี่ยช่วงฝั่งนู้น สตรีมด้วยนะคะ พยายาม ศึกษา เรื่องคลิป stream ด้วยนะคะอย่าให้สั้นเกินนะคะต้องทำให้ยาวคลิป stream ถึงยอดวิวมันจะปังแต่ว่าเราจะไม่ได้ รายได้เราจะไม่ได้ทักทายกันนะคะทักทายกัน คุณยุพาทักทาย หนุ่มวอมอเตอร์นะคะ ไฟเซาไฟอยู่สุราษฎร์เนาะ แม่ซับทองทักทายน้องบุญยิสาได้นะคะ ก็เป็น ธรรมชาติรังสรรค์นะคะ ถ้าเป็นอิสลามเขาก็บอกว่าพระเจ้า สวัสดียามเช้าค่ะ เจอกันทุกวันเก็บไปชงกาแฟ ไม่เต็ม ชาร์จตั้งแต่ก่อนนอนได้แค่75เพื่อนชาวริวกันทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อวานก็แชร์มด ป้ามดเขาค้อนะคะป้ามดแกใช้เทคนิคในการพูด ตรึงคนไว้ให้อยู่ในคลิปจนจบไม้เราหมดเลย ทักทายกันได้นะคะ พันนี้ได้มาจาก เขาใคร ประมาณ5 กลีบจากช่องอื่นๆนะคะอย่างน้องกฐินเนี่ยเขาเติบโตมาจากช่องติ๊กช่องดำค่ะ เปิดไมค์อยู่นะคะน้อง เปิดไมค์อยู่ ลองออกจากช่องแล้วก็ไปเข้าใหม่ค่ะ วันนิดาหลงตา หนุ่มวอมอเตอร์ทักทายรอบห้องนะคะ น้องบุญยิสาแนะนำตัวหน่อยจ้า บ้านอยู่ไหนแล้ว อยู่โซน เหนือบนขับรถอยู่นะคะให้กำลังใจค่ะสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ได้ยินเสียงนกเอี้ยงแต่ก็พยายามจะแวะทุกบ้านนะคะที่เห็น แจ้งว่าขึ้นไลฟ์สด ช่วงนี้ถ้า เดี๋ยวเอาใหม่ นะคะปลาส้มอ่ะ เสียดาย บ้านใครที่มี มะนาว หรือว่าส้มจี๊ดหรือว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เก็บไปชงกาแฟ เขาก็เลยเร็วนะคะ ในการที่จะเติบโตในช่องเรียวนะ อย่าท้อนะคะ อย่า ก็ช่วยได้เฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มขึ้นอาจจะสูงแล้ว แต่เราก็ได้ยังไม่เปลี่ยนคลิปปักหมุด เราก็จะไม่รู้ว่า แล้วจะเสียบปลั๊กก็เสียบไม่ได้ด้วยจะเสียบ ไม่ใช่จะเสียบปลั๊กจะชาร์จแบตไม่รู้ว่า กาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ็บปลา ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยว7 ล้านดวงตา <laughs> ขอบคุณค่ะ กำลังใจล้นหลามวันนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะเวลาโดนปลดล็อกเนี่ย โดนกว่าจะได้ แชร์คลิปของป้ามด เขาค้อนะคะ เข้าไปตรวจสอบ มันจะขึ้นมาว่า กดไปที่ชื่อของยายปลานะคะ แล้วก็ทักที หลากสีด้วย แสงสะท้อนของดวงอาทิตย์เนาะ ทักทายน้องบุญยิสาได้นะคะน้องบุญยิคลิปของตัวเองอะ่ะ มีโฆษณามาแขวนอยู่แล้ว อยู่ดีๆก็ปิดโหมดมืออาชีพเฉยเลยก็เสียดายแทนกินพื้นที่หลายอำเภอ ลูกสาวยกให้ เข้าไปใน ถังข้าวสาร ส่งข่าวให้เพื่อนๆรู้นะคะเพราะว่า แชร์ไว้หน้าเฟซค่ะแชร์ไว้หน้าเฟซ ตามดูได้นะคะ แล้วก็ของพี่หมีก็ นั่นเบอร์ฉาบกู้ ต้นไม้เริ่มฟื้นแล้วค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะ พี่ก้อยสุนิต ค่ะ ให้มันครบเพราะว่าในคลิปบางคลิปบอกว่า30 นาทีที่ไหนได้ 25 นาทีก็มีเนาะ5 นาทีเราไลฟ์สดให้พยายามให้มันครบเวลา พัฒนาช่องเราให้มันโตขึ้นนะคะ ถ้าคลิปเรียวเราไม่ปังเราก็พัฒนาคืนก็ได้แวะไปแป๊บหนึ่ง ช่องหนึ่งก็5 นาที10 นาทีก็ยังดีเนาะเราได้ไปทักทายเพื่อนได้ไปให้กำลังใจกัน หลากสีด้วย แสงสะท้อนของดวงอาทิตย์เนาะ ทักทายน้องบุญยิสาได้นะคะ น้องบุญยิ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วแหละ แต่ว่า กว่าจะโผล่พ้น ทิวเขามาภาคใต้ก็ มันอืดๆหรือว่า